สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดี by Bee นะคะวันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์อีกเช่นเคยค่ะวันนี้เป็นสูตรหมักผมบำรุงผมให้แข็งแรง DIY นะคะเพื่อนๆจ๋าสาวๆท่านไหนที่มีปลายผมนะคะหรือว่าเส้นผมขาดนะคะปลายกรอบนะคะโดนเคมีมาเยอะๆโดนความร้อนจากการม้วนผมบ่อยนะคะหรือว่าหนีบผมเยอะอย่างนี้นะคะทำให้ปลายผมของเรากรอบนะคะแล้วก็ขาดหลุดร่วงได้ง่ายนะคะสูตรนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำแล้วผมที่ขาดผมที่หยาบหรือว่าปลายแตกปลายนั้นก็จะค่อยๆหายไปนะคะเพื่อนส่วนผสมแค่2อย่างหาได้ในครัวของเราแน่นอนค่ะไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นว่านหางจระเข้นะคะ หรือว่าเป็นเจลสำเร็จรูปก็ใช้แทนกันได้เลยนะคะ เขาก็จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมนะคะ ปรับสภาพเส้นผมที่แห้งเสียหยาบกระด้างกลับมามีสุขภาพผมที่เงางามนะคะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับรากผมนะคะ ลดอาการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ ขจัดรังแคนะคะเพื่อน แล้วก็ยัง ทำให้ผมของเรามีน้ำหนักเปล่งประกายอีกด้วยนะคะ จระเข้นี้ว่านหางจระเข้ของเรานะคะเพื่อน ต่อไปเราก็จะปอกเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ปอกเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขูดเอาแต่วุ้นของเขานะคะเพื่อนหรือว่าจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำมันอัลมอนด์นะคะเพื่อนน้ำมันอัลมอนด์นี้เขาก็จะมีคุณสมบัติต่างๆนะคะช่วยบำรุงผมที่แห้งเสียนะคะทำให้ผมของเรานุ่มสลวยนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่รากผมให้แก่หนังศีรษะได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะลดปัญหาผมร่วงนะคะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับเส้นผมนะคะบำรุงรากผมให้แข็งแรงได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะเขาก็จะมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนช่วยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีนะคะ เนาะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสูตรนี้มีแค่2อย่างเท่านี้นะคะเพื่อนผมเราที่แห้งเสียหยาบกระด้างนั้นก็จะกลับมามีสุขภาพผมที่ นุ่มลื่นแล้วก็เงางามไม่ชี้ฟูไม่แตกปลายอีกแล้วนะคะ ขั้นตอนในการใช้สูตรนี้ก็ให้เราไปล้างทำความสะอาดเส้นผมอีกเหมือนเดิมนะคะเนาะเพื่อเป็นการเปิดเกล็ดผมเปิดรูขุมขนด้วยนะคะเพื่อนหลังจากที่เราสระเสร็จแล้วเราก็เช็ดให้หมาดๆเลยนะคะมาชโลมตั้งแต่โคลนจดปลายให้ทั่วผมของเราดีเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ หลังจากนั้นแล้วเราก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยคลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำนะคะหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ค่ะปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะเพื่อนพอครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างออกเหมือนเราสระผมปกติเลยนะคะสูตรนี้ทำได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เลยนะคะเพื่อนผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆจ๋าถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เนาะสูตรของเราก็เป็นสูตร DIY ง่ายๆนะคะสำหรับผมที่แห้งเสียหยาบกระด้างไม่มีน้ำหนักใช้แค่2อย่างนี้ ผมที่เสียนั้นก็กลับมามีสุขภาพนุ่มลื่นจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋าบีหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะ